สวัสดีจ้าทุกคน วันนี้แม่นึ่งข้าวเหนียว เมื่อกี้พ่อกับน้องกินข้าวหมกไก่ไปแม่กินไม่ไม่ไหวจริงๆ ไม่ค่อยชอบกิน มากินของบ้านๆบ้านเฮาเนี่ยแหละอ่าควันห่วยห่วยเด้อ นึ่งข้าวเหนียวกิน พอดีพี่สะใภ้เขาทำ หมกหน่อไม้ใส่หมูสามชั้นแบ่งมาให้ แม่ก็จะ นึ่งข้าวเหนียวเขาก็กินกับหมกหน่อไม้ ควันห่วยห่วยควันห่วยห่วย เดี๋ยวกัน
กี่วันนะ
ก็ได้ก็ดูเอาสิ
อ้าว
เห็นไหมนะมีกี่วัน
อ้าวก็มีสี่วัน
ฮะ
อะไร
มีกี่วันนะ
อ๋อไม่ไม่ใช่ไม่ใช่
มีกี่วัน
อ๋อไม่ใช่ไม่ใช่แม่ไม่ใช่หนูอ่านผิด
ไม่ใช่อะไรงง อิวพูดอะไรไม่งง
เดือนสุดท้ายของปีคือเดือนอะไร เดือนสิบเอ็ดวัน เขียนเป็น อักษรย่อได้อย่างไร
พอจุดยอ
รู้แล้วแม่ อักษรย่อรู้
อันนี้ข้าวเหนียวนี่คือไม่ได้ซื้อนะทุกคน แม่สามีให้มา ทางบ้านต่างจังหวัดเขาแบ่งมาให้
พอจุด
ข้าวใหม่มั้งเนี่ย
เป็นอักษรย่อของเดือนอะไร
น่าจะเป็นข้าวใหม่
พอจุดพอ
ปิดไว้ก่อน ให้มันนิ่มอีกนิดนึง แล้วก็เอาขึ้นได้ แม่จะให้ดูกระติบข้าวแม่ มันจะพอไหมอะทุกคน น้อยหนึ่ง อันนี้ก็ของพี่สะใภ้นะเนี่ย พี่สะใภ้แกก็ยืมของแกไปก่อน ฮ้อนห่วยห่วยเลยห่วยห่วยห่วย
นี่คือเดือนอะไรอะแม่
โอ้ย สิพอบ่เนาะอาญาเอ้ย คือน้อยแท้ กล่องข้าวน้อยค่าแม่ ได้แล้วทุกคน
เดือนที่อยู่
กล่องข้าวน้อยค่ะแม่
ระหว่างเดือนมิ มีมีนาคมกับเดือน
อืมข้าวใหม่ ข้าวใหม่ อืมนิ่มๆอืมปิดก่อน ไม่เย็น
พฤษภา
กล่องข้าวน้อยค่ะแม่
เดือนที่อยู่ระหว่างเดือนมิ
ตะแพงเบิ่ง
นามิ
ติ๊บเข่ากับตะแพง
มีนาค มกับเดือน
ไป
มิถุนาคม
แม่ไป กินข้าวกัน
คือเดือนอะไรแม่